สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทอง ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.ปทุมวันนะครับเป็นวิทยากรผู้หญิงกำลังพูด
กิริยามารยาทอันงดงามของหญิงไทย หาชาติใดเทียบไม่ได้
เจ๊คนนี้เป็นวิทยากรมาเปิดอบรมเรื่องมารยาทอยู่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินการเหิน การพูด การจา หรือแม้กระทั่งการไหว้ พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นรากเหง้าแก่นแท้ของวัฒนธรรมไทย
โอ้โหเยี่ยมเลยครับคนนี้เลยครับที่จะรักษาความงดงามของวัฒนธรรมไทยไว้ได้ครับมีอย่างนี้เยอะๆดีพอถึงเวลาพักครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ คุณน้องคะ คุณพี่อยากจะขออนุญาตเข้าห้องน้ำไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนคะ
เอาทางนู้นเลย
มีคะด้วยสิคะ
อ๋อค่ะ ทางนู้นเลยค่ะ
เออใช่คนไทยมันต้องค้าขาหน่อยดิ
ดีมากค่ะเป็นหญิงไทยนะคะพูดเพราะๆนะคะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สกปรก นี่สกปรก
เฮ้ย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 ด่าเว้ยเฮ้ยด่าด่าด่าเฮ้ยเจ๊ค้าขาเมื่อกี้อยู่ไหนอะดีนะอยู่คนเดียวในห้องน้ำไม่มีใครได้ยิน
ลูกที่รักก็ไม่มีลูกที่ทิพย์ก็ไม่มีเนี่ยลูกมึงจะ
ที่ไหนล่ะครับได้ยินทั้งห้องประชุมเลย เจ๊ไม่ได้ปิดไมค์อะ
คุณจะโทรศัพท์มาอีก เอ้าไอ้ลูกแอนเอ้ยฮัลโหล อะไร ขอตังค์อีกแล้วนี่แม่กำลังทำมาหาอยู่นี่มึงยังไงนะมีหน้าที่แต่ใช้เงินใช้เงินไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย พอเถอะ กระจายเข้าร้อยกับหูแล้วเนี่ย
นี่พอพูดเข้าให้ประชดต่อประชดอย่าให้กลับถึงบ้านนะจะตบให้คว่ำเลย
คุณพี่คะคุณพี่คะ
กูตาย อะไรคะ อะไรคะ
คือไมค์ที่ติดไว้กับตัวพี่อะค่ะ
ทำไมอะคะ
มันยังไม่ได้ปิดค่ะพี่
ไม่ติดแล้วยังไงคะ
ก็เสียงที่คุณพี่ด่าลูกเมื่อกี้ได้ยินทั้งฮอเลยค่ะ
ไม่จริงมั้งคะ
จริงค่ะ
ฮัลโหลเทฮัลโหลเท
กล้องเลยเอาอาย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 
พี่
ไม่ตอบ
มีคนส่งคำถามให้ตอบเยอะแยะเลยค่ะ
ไม่ตอบ
เมื่อไหร่คุณพี่จะออกคะเนี่ย
ไม่รู้จะอยู่กันตาย ไอ้ไม้นี่มันก็เดละกัน
เฮ้ยอย่าโทษไม่อย่าโทษใครโทษโชคดีกว่าโชคเจ๊ไม่ดีถ้ายังไงโทษวันเดือนปีเกิดเอางี้ตายไปเกิดใหม่เลยดีกว่าไหม
ไมค์ที่บรรยายเนี่ยครับมันแบบเป็นไมค์ลอยที่ใช้เกี่ยวหูพอบรรยายเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยแกลืมปิดไมค์โทรศัพท์มือถือดังเข้ามาโมโหแล้วแกก็เลยด่าออกไมค์เลยไอ้ห่าเดี๋ยวถ้า อย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้ากูกลับไปก่อนเจอแน่เป็นเรื่องแน่แกก็ด่าออกไมค์ได้ยินครบถ้วนเลยด่าใครไว้ตำหนิอะไรต่ออะไรอุทานอะไรมาในห้องน้ำเนี่ย เสียงออกมาครบครันเลย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.ปทุมวันเจ้าของเรื่องลืมปิดไมค์
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์ บุญเทียนทองเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ปทุมวันไปร่วมการอบรมวิทยากรผู้หญิง
คุณวิทยากรท่านนี้กำลังกล่าวปิดการบรรยายในหัวข้อการสื่อสารในองค์กรสรุปได้ดีมากครับไปฟังกันครับ
สุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะคะ ว่าการพูดจาสุภาพเนี่ยเป็นอาวุธที่ดีที่สุด และเป็นการลงทุนที่ไม่มีต้นทุน แต่ได้รับผลตอบแทนที่มหาศาลค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมพูดดีจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห
อาจารย์พูดดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันกลับบ้านไปนะ ฉันจะไปพูดจาเพราะๆกับลูกกับผัว นี่มันเป็นการลงทุนที่ไม่มีต้นทุน แถมได้ผลตอบแทนมหาศาลเลยนะ
ใช
โอ๊ย่ ไอ้ลูกเลว
ฮะ
รู้นะว่าเลี้ยงโตมาแล้วเป็นแบบนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เลี้ยงควายดีกว่า
ไอ้เนี่ยเสียงออกลำโพงลั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยใครติดไมค์
ไอ้ลูก
อาจารย์จริงด้วยเฮ้ยใจเย็นไมค์ไม่ได้ปิดอาจารย์
แหม เถียงคำไม่ตกฟากเลยนะถ้ารู้ว่าโตมาแล้วเป็นอย่างนี้นะไม่เสียแรงเบ่งออกมาหรอกเบ่งดีกว่า
โอ้โห
เนี่ย
เบ่ง โอ้ยเบ่งจริงด้วยโอ้โห
เบ่ง ยังสบายท้องเบ่งออกมาเนี่ยมีแต่เรื่องเดือดร้อนทุกวันทุกวันมีแต่เรื่องเสียเงินไม่มีจบเรื่องเลยเดี๋ยวเรื่องรถเรื่องเพื่อนเรื่องผู้หญิงไม่จบสักทีไอ้ต้น
โอ้ใจเย็นจาน ลูกศิษย์เนี่ยนั่งฟังกันหมดแล้วโอ้โหใจหายหมดแล้ว โอ้ยเฮ้ยสุภาพไงสุภาพสุภาพโอ้ย
เดี๋ยวนะมึง
หนักแล้ว
เจอแน่ให้กลับบ้านก่อน
โอ้ย เสียงก็มา
ต้องไปบอกอาจารย์ ต้องไปบอกอาจารย์ไปแล้ว
โอ้เร็วๆเลยมันดังไปต่างอำเภอแล้ว
อาจารย์ อาจารย์คะอาจารย์
เรียกทำไมไอ้ลูก
โอ้ อาจารย์สุดสุภาพของเราเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า มีอะไรคะ
อาจารย์ลืมปิดไมค์
รู้สักทีเอาไงดี
ฮะ
ลืมปิดไฟไง
เสียงอาจารย์ด่าลูกอ่ะดังลั่นฮอไปหมดเลยค่ะ
การเลี้ยงลูกที่ดีนั้นบางครั้งมันก็ต้องมีพระเดชและพระคุณให้สมดุลกันค่ะ
ไม่ทันแล้วอาจารย์มันดังลั่นตั้งแต่ไอ้ลูกชั่วแล้วตัวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยทั้งฝูงเลยออกมาหมดแล้วโอ้ยแถมมีเสียงเบ่งด้วยพูดตรงๆนะไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเลยอะเอางี้จบละกัน
วิทยากรผู้หญิงเขาก็จะมีไมโครโฟนติดตัวไม่ต้องมายืนถือไมค์พอพักเบรกได้ยินเสียงด่าลูกออกไมโครโฟนขึ้นไอ้ เดี๋ยวถ้ามึงกลับไปบ้านเนี่ยเจอแม่พอเข้าไปดูในห้องน้ำวิทยากรเนี่ยก็ลืมปิดไมโครโฟนเขาก็ด่ากันได้ยินทั่วไปเลยในห้องประชุมตัววิทยากรก็นั่งอายกัน
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ปทุมวันเจ้าของเรื่องลืมปิดไมค์